สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า นะคะ ตอนนี้อีแม่ก็จะไปทำงานตื่นขึ้นมาเห็น snow นะคะ เดี๋ยว จะซูมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ snow นะคะ snow มาวันแรกนะคะของ ที่บ้านอีแม่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังลงหย่อยๆหย่อยๆเลยนะคะ พี่น้องนี่นะคะ snow กำลังลงเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ อันนี้ลงเมื่อคืนนี้นะคะ พี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็เห็นเลยนะคะ นี่นะคะ นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเรื่อยๆนะคะ ของ ปีนี้นะคะ วันนี้วันแรกนะคะ เช้าๆตอนนี้อีแม่กำลังจะไปทำงานนะคะ ดูรถนะคะ ดูรถอีแม่เชฟบระนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวอีแม่จะต้องไปกวาด snow นะคะ ออกจากรถนะคะ พี่น้องเอ๋ยนะคะ อันนี้ก็เอาบรรยากาศ ช่วงเช้านะคะ ตี 5:30ใกล้จะ6 โมงแล้วนะคะ <laughs> มืดตึ๊ดตือเลยนะคะ ก็ได้โอกาส ก็ ทำไลฟ์ให้ เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ชุด snow กิโมโนนะคะ มารายงานตัวนะคะ เอาหิมะ นิดหน่อยมาฝากมาให้ดูแรกๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามอีแม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้อีแม่นำเด้อค่ะนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พอหอมปากหอมคอก็ มารายงานตัวด้วยนะคะ พี่น้อง อาหารก็ไม่ค่อยได้ทำเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เอา snow นี่ snow กำลังลงเลยพี่น้องเอ๋ยนะคะ ยังไม่เยอะนะ มันลงนานๆเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งแต่ ในข่าวบอกว่า7 โมงวันนี้จะเยอะนะคะ พี่น้องนะคะ แต่อันนี้ลงตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตื่นขึ้นมาก็เห็น snow เต็มเลยนะคะ พี่น้องเอ๋ยนะคะ เดี๋ยวก็จะ กวาดรถ เดี๋ยวจะให้ดูตรงบันไดนะคะ นี่ค่ะนะคะ นู่นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่น้อง แบบชิลๆนิดหน่อย snow นะคะ ไม่เยอะนะคะ ยังไม่เยอะนะคะ ถ้าเยอะนะจะขาวทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะ คอยดูนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวอีแม่จะ ทำให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ นี่นะคะ แต่อากาศถ้า snow ลงอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นักนะคะ พี่น้อง แต่ก็ ถ้ายืนอยู่นานก็หนาวเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ3 องศานะคะ 3 องศา 4 องศานะคะ พี่น้อง นะคะ ใกล้คริสต์มาสแล้วนะคะ ดูต้นนี้เนาะ จริงๆอีแม่น่าทำไฟนะคะ ทำไฟวิบวับวิบวับวิบวับ นั่น เพื่อนๆ ออกไปทำงานกันแล้วนะคะ คนไปทำงานกันแล้วนะคะ นี่แหละชีวิตนะคะ ทุกปีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ต้องสู้นะคะ อดทนนะคะ ถามว่า เหนื่อยไหม บางครั้งก็คิดก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่า มันหนักอีตรงที่ว่า เราต้องระมัดระวังเรื่อง สุขภาพแล้วก็ เรื่องเดินนะคะ ต้องระวังบางคนขาหักเสียขาก็มีนะคะ เสียขาเสียแขน แขนหักต้องมารักษาตัวนะคะ พี่น้องทุกคนเลย อยู่ที่นี่ต้องดูแลตัวเองนะคะ นี่นะคะดูต้น คริสต์มาสนะคะพี่น้องนะคะ สวยงามเวอร์วังอลังการนะคะ ตอนนี้1 องศานะคะพี่น้อง snow ก็ลงปล่อยๆนะคะ ลงนิดๆนะคะ นี่นะคะ ลงมานิดหน่อยนะคะ snow นะคะ อันนี้ก็ เอา วิวช่วง snow มาฝากพี่น้องป้องปายสุคู่สุคนนะคะ ยามเช้านะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 5:40 ได้แล้วนะคะ ช่วงเช้าอีแม่ก็ จะออกไปทำงานเนาะ ก็มาเห็น snow ลงก็ได้มาทำนะคะ นี่ เดี๋ยวถ่ายกับ snow นะคะ เห็นบอ นั่นน่ะ snow ลง snow ลงนะคะ ลงหน่อยๆมันไม่เห็นมันเม็ดไม่ใหญ่นะคะ มันดอกไม่ใหญ่นะคะ พี่น้องนั่นเห็นไหมลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ช่วง7 โมงจะเยอะนะคะ ตอนนี้อีแม่ก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ มีไม้นะคะ ไม้กวาดนะคะ เราก็จะปัด snow นะคะ พี่น้อง ปัด snow ตอนนี้มันไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ เพราะว่ามัน ไม่เย็นจัดนะคะ ถ้าเย็นจัดมันก็จะปัดน้ำแข็ง มันก็จะเป็นน้ำแข็งเนาะ อันนี้มันเป็นผง snow นะคะ มันก็ง่ายหน่อยพี่น้องเอ๋ยนะคะ ไม่ยากนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะไล่ ปัดไปตามข้างๆรถนะคะ พี่น้องมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เพราะไฟมันไม่สว่างนะคะ เราก็จะปัด บนหลังคารถด้วยนะคะพี่น้อง ถ้าเราไม่ปัดบนหลังคารถถ้าเราขับไประหว่างทางอ่ะสโนว์มันก็จะไปหล่น ใส่ ท้ายรถคันอื่นนะคะ มันก็ ไม่ดีนะคะพี่น้องเราต้อง safety นะคะ safety ก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้อง เอา ความเป็นอยู่เนาะ ความเป็นอยู่ของอีแม่นะคะ สวย สวยเวอร์วังอลังการพี่น้องเอ้ยดูนะคะ <laughs> มันสวยแต่มันก็ ไม่อะไรอ่ะ มันไม่ เรียกว่าอะไรอ่ะไม่สนุกนะคะเพราะมันเป็นงานนะคะ ตอนนี้ก็สโนว์กำลัง ลงปล่อยๆนะคะพี่น้อง ช่วง7 โมงนี่ก็จะเยอะมากนะคะจะลงมามากนะคะประมาณ 70% นะคะวันนี้นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะตอนนี้อีแม่ก็ ใกล้จะถึงที่ทำงานพอดีก็เห็นนะคะ ต้นสโนว์สีขาวนะคะ ก็มา รีวิวนะคะให้เพื่อนๆได้ดูกันว่านะคะ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ อีแม่มาเติมน้ำมันนะคะพอดี ก็ เลยถ่ายคลิปบริเวณปั๊มน้ำมันนะคะแล้วก็บริเวณ ห้างนะคะเซ็นเตอร์นะคะอันนี้คือ ห้างนะคะ ห้างสรรพสินค้านะคะ เอ็มฟรีนะคะ ที่เดอะบัคนะคะพี่น้อง ก็นะคะ เอาบรรยากาศยามเช้านะคะ ตอนนี้ 6:30 นะคะ0 องศานะคะพี่น้องตอนนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ดูต้นสนสีขาวอันนี้นะคะ สวยงามเวอร์วังอลังการนะคะ ทางฝั่งข้างหลังต้นสนนี้ก็จะเป็นธนาคารนะคะตรงนั้นจะเป็นอาคารธนาคารแล้วก็ ห้างนะคะห้างสรรพสินค้านะคะอยู่ข้างล่างนะคะ ตอนนี้ก็ สวยๆนะคะยามเช้ามาฝากนะคะ แล้วก็ ต้นสนต้นคริสต์มาสสีขาวนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ พื้นดินนะคะก็ขาวนะคะเต็มไปด้วยสโนว์นะคะพี่น้อง ตอนนี้แม่ก็เริ่มหนาวแล้วเนาะไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะธรรมดาก็ต้องใส่ถุงมือด้วยตอนนี้สโนว์ก็กำลัง ลงมาเลยค่ะนะคะ เอาบรรยากาศชิลๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะสโนว์ลงเม็ดปล่อยๆนะคะก็ไม่มีอะไรเนาะ เอามาอวดเราก็อวดตอน หน้า snow เราก็ต้องอวด snow นะคะ ตอนนี้ snow กำลังลงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายบรรยากาศในเมืองนะคะ ที่เขาประดับไฟเนาะพี่น้องประดับไฟที่ช่วงคริสต์มาสนะคะ มันก็จะดูสวยงามเวอร์วังอลังการนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็เอาวิวสวยๆงามๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ อย่างไรก็อย่าลืมอีแม่เชฟระ Channel เด้อค่ะ เนาะ ก็นี่แหละ เอาสิ่งสวยๆงามๆมันมีทั้งตอนนี้ snow ลงมาแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ เห็นไหม snow ลงใหญ่ลงใหญ่เลย อยากให้เห็นนะคะ ตอนนี้ก็ จอดรถถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ดูสิพี่น้องป้องปาย พื้นดินนะคะ ขาวไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้แม่ก็จะเดินลัดไปเลยนะคะ เดินบน snow นิ่มๆนะคะ ใส่รองเท้าไม่ต้องกลัวเลยค่ะพี่น้อง รองเท้าอุ่นมากนะคะ แต่ไม่ได้ใส่ถุงมือ <gasps> เห็นไหมเห็นไหม นี่แหละค่ะ เอาบริเวณนะคะ มาฝาก บริเวณที่ทำงานอีแม่นะคะ ดูสิ สวยงามเวอร์วังอลังการนะคะ โอ้ย เดินแค่นี้ก็หอบ โอเคเนาะคลิปนี้ บ๊ายบายนะคะ สวัสดี อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อีแม่นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ